ถังขยะอยู่ไหนถังขยะอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะเรามาแยกขยะกัน เรามาแยกขยะกัน ถังขยะ มีสีสีสีน้ำเงินทิ้งอะไร สีน้ำเงินทิ้งอะไร ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปถุงขนมและลูกอมถุงขนมและลูกอมซองบะหมี่โฟมพลาสติกสีเหลืองทิ้งอะไร สีเหลืองทิ้งอะไร รีไซเคิล รีไซเคิลกล่องกระดาษขวดพลาสติกกล่องกระดาษขวดพลาสติก ถังแก้วน้ำและโลหะ สีเขียวทิ้งอะไร สีเขียวทิ้งอะไร ขยะเปียกขยะเปียกเศษอาหารและพืชผักเศษอาหารและพืชผัก เปลือกผลไม้และเนื้อสัตว์สีแดงทิ้งอะไร สีแดงทิ้งอะไร ขยะพิษ ขยะพิษแบตเตอรี่และหลอดไฟแบตเตอรี่และหลอดไฟ ถ่านไฟฉายยาฆ่าแมลง
สีน้ำเงินขยะทั่วไปมีลูกอม มีถุงขนมมีถุงพลาสติกมีโฟม ขยะรีไซเคิลมีกล่องมีขวดน้ำมีแก้ว ขยะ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 มีมีผักมีข้าวมีผลไม้ขยะสีแดงขยะมีสเปรย์มีหลอดไฟมีถ่าน ขยะถังขยะสีน้ำเงินขยะทั่วไปถุงขนมลูกอมโฟมพลาสติก
อืมอืมอืม
ขยะสีแดงขยะรีไซเคิล
กล่องกระดาษ
กล่องกระดาษ แก้วน้ำ
ขวดอะไรคะ
ขวดน้ำดัมเบล
อืม เหล็กต่อไปค่ะ
เหล็ก ขยะสีขาวขยะเปียก ก็มีผัก
อืม
ก็มีเนื้อมีกระดูก
อืมต่อไปค่ะ
มีผลไม้
อืม
มีจานข้าว
เศษอาหาร
ขยะสีแดงขยะอันตราย
อืมขยะพิษมีอะไรบ้างขยะพิษ
มีโคมไฟ
อืมหลอดไฟ แบตเตอรี่ถ่านอะไร
แบตเตอรี่
ถ่านไฟฉาย
ถ่านไฟฉาย
กระป๋องสเปรย์ยาฆ่าแมลง
กระป๋องสเปรย์ยาฆ่าแมลง ขยะ
สี
สีน้ำเงินขยะทั่วไป
ขยะอะไร อืม มีอะไรบ้าง
มีขนมมีถุงมีโฟมมีลูกอม
ต่อไปค่ะขยะสี
ขยะสีเหลือง
รีไซเคิล
รีไซเคิล
มีอะไรบ้าง
มีกล่อง มีเหล็ก
ขวด
มีขวดมีกล่อง
ไปต่อไป ขยะสี
ขยะสี
มีอะไรคะพูดดังๆค่ะ
เขียวสีเขียว
ขยะอะไรขยะเปียก
ขยะเปียก
ได้แก่อะไรขยะเปียก
มีกระดูก
ผัก
มีผัก
ผลไม้เศษอาหารเอาหันมาให้คุณครูดูดีๆค่ะที่สุดท้ายเปิดไปค่ะ
เศษอาหาร มีกล้วย
ขยะสี
ขยะสีแดง
คือขยะอะไร
ขยะอันตราย
ขยะอันตรายหรือว่าขยะพิษมีอะไรบ้าง
ขยะพิษมีไฟ
หลอดไฟ
หลอดไฟ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ขยะอะไรขยะทั่วไป
ขยะทั่วไป
มีอะไรบ้าง
ถุงกลม
หน้าต่อไปค่ะ เอาหันมาหาคุณครูเร็วๆถังขยะสี
ขยะสีเหลือง
รีไซเคิล
รีไซเคิล
มีอะไรบ้าง ขวดน้ำอะไรอีก มีแก้วอะไรครับกล่องอะไรกล่องกระดาษต่อไปครับเปิดหน้าต่อไป ถังขยะสี
เขียว
ขยะอะไรครับ
ขยะเปียก
มีอะไรบ้างเศษอะไร เศษอาหารมีอะไรอีกในนั้นที่วาดมา มีผักมีผลไม้เอาหันมาหาคุณครู
มีผลไม้
หน้าต่อไป ขยะสี
สีแดง
ขยะอะไรครับ ขยะพิษ
ขยะพิษ
มีอะไรบ้างเอาตั้งมาให้คุณครูเห็นครับ
มีไฟหลอดไฟ
หลอดไฟอะไรอีกแบตอะไรแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ถ่านไฟ
ถ่านไฟ
ถ่านไฟฉาย
ไฟฉาย
ขยะ
ขยะสีน้ำเงิน
ขยะอะไรคะ ทั่ว มีอะไรบ้าง
ถุงขนม ถุงพลาสติกถุงลูกอม
โฟม สี
ถังขยะสีเหลือง
ขยะดี
ขยะสี
มีอะไรบ้าง
แก้วน้ำ
กล่องกระดาษ
กล่องกระดาษ
ขวด
ขวด
พลาสติก
พลาสติก
เหล็ก ขยะสี
ขยะสีเขียว
ได้แก่เศษอะไรขยะเปียก
ขยะเปียก
ได้แก่เศษอะไรบ้างคะ ผักผลไม้
ผักผลไม้
เศษอาหาร
เศษอาหาร
ต่อไปค่ะ สุดท้ายสีอะไร
ถังขยะสีแดง
ขยะอะไรคะ ตั้งตรงๆให้ครูเห็นค่ะขยะพิษ
ขยะพิษ
มีอะไรบ้างขยะพิษ หลอดไฟ
หลอดไฟ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ถ่าน
ถ่าน
อะไรถ่านไฟ
ถ่านไฟ
ถ่านไฟฉาย
ไฟฉาย
และยาฆ่าแมลงกระป๋องสเปรย์ต่างๆใช่ไหมคะ
สีน้ำเงินขยะทั่วไปถุงลูกอมถุงขนมถุงพลาสติก ขยะเหลืองขยะรีไซเคิล มีกล่องมีแก้วน้ำ
ขวด
ขวดแก้วน้ำ
เหล็ก
เหล็ก
เปิดต่อไปค่ะ
ขยะเปียก
มีอะไรบ้างคะ
มีผัก
มีผัก
และก็
เศษอาหาร
เศษอาหาร
อะไรอีกสุดท้าย
ผลไม้ ข้าว
ขยะสีเป็นขยะอะไรขยะพิษมีอะไรบ้าง
ขยะสีแดง ขยะพิษ
หลอดไฟแบตเตอรี่
หลอดไฟ แบตเตอรี่
ถ่านอะไรถ่านอะไรคะ
ถ่านอะไรคะ
ถ่านไฟฉาย
ไฟฉาย
และกระป๋องสเปรย์
กระป๋องสเปรย์น้ำเงินขยะทั่วไปครับมีถุงลูกอมมีถุงขนมมีถุงพลาสติกมีกล่องโฟม ขยะสีเหลืองขยะรีไซเคิลครับ มีขวดน้ำ มีกล่องกระดาษมีแก้วน้ำมีเหล็กครับ สีเขียวขยะเปียกครับมีกระดูกไก่ครับมีกระดูกปลาแล้วก็มีกระดูกปลา และก็มี หอมแดง
มีผัก
แล้วก็มีแครอทครับแล้วก็มีแครอทครับ ขยะแดงขยะพิษครับมี หลอดไฟครับมีหลอดไฟยาวครับมีแบตเตอรี่ครับ มี
ถ่านไฟฉาย
กระดูก
ยาฆ่าแมลง
มียาฆ่าแมลง